เอ ครับชัวชัวอยู่แล้วชัวชัวของแบบนี้มาเออเออขออีก นั่นแหละนั่นแหละเต็ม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 ครับเต็มเต็มเป็นไงเป็นไงเป็นไงขออีกหน่อยได้ไหมอืมนั่นแหละไหลไหลไหลไปอืมเรียบร้อยครับเรียบร้อยไหลไหลมาแล้วรอบนี้ปิดจบที่พอ สองพันสองร้อยสามสิบแปด บาทนะ ครับสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกคนนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง สล็อต No.one กับมิสเตอร์สล็อตนะฮะ อันดับแรกเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะ สำหรับเกมที่เรามาอยู่กันในวันนี้นะครับก็คือเกม Thai River Wonder นะครับหรือมหัศจรรย์แม่น้ำไทยจากค่าย พี จี Soft นั่นเองนะฮะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับวันนี้มีทุนที่ห้าร้อยบาทเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ bet ห้าบาทนะฮะ เดี๋ยวจะกดห้าหมุนนะฮะ ไปครับ bet แรก ไม้สองอ้าว scatter เข้าเลยหรือเปล่า ไม้สอง scatter จะเข้ามาเลยไหมมาลุ้นกันนะฮะ อ้าวเรียบร้อยครับ scatter เข้าแล้ว นี่ขนาดยังไม่ได้เริ่มไปไหนเลยนะฮะ ไปครับลุ้นกัน ไปฮะไอตัวพวกขอบสีทองนี้นะครับถ้าเข้าแล้ว เราได้นะฮะมันก็จะเปลี่ยนเป็น Y ให้เรา นะครับเดี๋ยวจะมารอดูตัวอย่างอ่าเรียบร้อยครับ ได้ต่อไหมยังไม่ได้นะฮะ ไป scatter เราก็จะได้สิบสองครั้งนะครับนี่เห็นไหมเราได้ Y มาละ Y หนึ่งตัว โอเค ยิ่งตัวที่ได้ยาวๆนะทุกคนมันก็จะได้ Y เพิ่มขึ้นแบบจำนวนครั้งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไปต่อครับ มา สิบมาเปล่าไม่มา ไปต่อครับอืม อืมเรียบร้อยครับ มะเขือเปราะมาได้ไหม เอา ขอมะเขือเปราะอือไม่ได้มะเขือเปราะนะไปต่อ มาครับไปอีกมาอีกได้ไหมเออ อืม ตอนนี้ได้มาคูณที่คูณสิบอ้าว y เข้าเรียบร้อยครับ ได้ k บวกสอง y เป็นไงเป็นไงอีกหนึ่งครั้ง อือโอเคฮะได้มาร้อยสี่นะครับ ไปครับ อืมมา อืมสิบเรียบร้อยครับ โอ้โหเสียดายสองตัวนี้ ก็ได้มาสองร้อยห้าสิบนะครับสำหรับ การหมุนแค่สามครั้ง เอาเข้าอีกเลยหรือเปล่าเรียบร้อยครับเข้าอีกแล้วไปครับ ไปต่อ สิบสองหมุนเหมือนเดิมนะทุกคน ไปฮะ มาหน่อยเร็วๆวัยรุ่นใจร้อน ไป เออ สิบมาอือสิบไม่มา มาครับ มาเออนั่นแหละ คิงมาอืม ไม่เข้าวะ มา มา สิบขอสิบ สิบไม่เข้าพลาดตรงนี้นิดเดียว ไปไปต่อ อืม มา มาขอหน่อยขอตุ้มตุ้ม ไม่ตุ้มเท่าไหร่ อืมนั่นแหละ โอ้ คิงมา อืมไม่ได้คิง รอบนี้ได้มาแค่ห้าสิบนะครับ มาครั้งสุดท้ายกับเบ็ดห้าบาท เอามามา อืมโอเคฮะเดี๋ยวซื้อ feature นะฮะ นี่ซื้อ feature เรียบร้อยนะครับ ไป งานต่อสิบสี่หมุน รอบนี้ได้มาสิบสี่หมุนเดี๋ยวมาลุ้นกันฮะว่าจะไปได้แค่ไหน มาขอหน่อยสิบมา อืมสิบไม่เข้า มาหน่อยเด้มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย เออเออ อืมชมพู่ ชมพู่ไม่เข้าอ้าวได้วายครับโหวายสองตัวติดเรียบร้อย เรียบร้อยเอมา เอาได้คิวแทนเรียบร้อยครับ เอมาเอาได้วายหนึ่งตัว ยังไงไปต่อไหมโอ้โห โอ้โห ดอกนี้มาอีกครับอืมมามาขออีก เรียบร้อยเรียบร้อยเป็นไงเล่า เป็นไงเล่าได้มาพันเก้าบาทเรียบร้อยฮะ รอบนี้ถือว่าคุ้มไปต่อ มาอีก มา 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 มาเอาไม่เข้าเลยเหรอว้าวเหรอว้าวเหรอเอาว้าวโอเค ไม่เป็นไรฮะรอบนี้ก็ยังคุ้มนะคะได้ซื้อฟรีซื้อ feature ไปสามร้อยกว่าบาทได้มาหนึ่งพันนะทุนกำไรเจ็ดร้อย ไปต่อครับ bet สิบบาทรอบนี้จะเป็นสิบหมุนนะครับ ไปมาสิ ไอ้ลูกพ่อ ยังไง ยังไง เจมา เอาได้เรียบร้อยครับ scatter เข้าไปเลยเรียบร้อยมามาอีก เจมาดิเอ้ยนั่นแหละ ได้ Y ได้ Y A มา อือหือ A ไม่มา ไม่เป็นไรเราได้ free spin นะครับ ไปต่อ มา มาเร็วๆวัยรุ่นใจร้อนมาหน่อย อืมมานั่นแหละ Y เข้าเรียบร้อยครับ อืมเออ อือหือ หมด มาต่อไหม A มาเปล่า อือหือ A ไม่มา สิบมา นิดเดียวสิบขอสิบไม่ได้ไง มาสิมาอีกขออีกหน่อย เจมา ครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้ายเข้าเปล่า ไม่เข้า ไม่เข้านะได้มาแปดสิบหกไปต่อครับ มามาเออนั่นแหละนั่นแหละขอหน่อยขอหน่อยอือหือวายเข้าเรียบร้อยขอหน่อยขอหน่อย มาอีกอือหือโหดอกนี้วายเข้ารัวๆมาอีกแล้วครับท่านมาอีกแล้วครับท่านคิงมาอือหือขอคิงคิงมา อืมถ้าได้คิงนะทุกคนเมื่อกี้คือจบเลยถ้าคิงมาก็คือได้เลยแต่รอบนี้ก็ฟันมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะ อันนี้ bet สิบบาทนะทุกคนใช้สูตร ห้าหมุนแล้วซื้อสิบ แล้วก็สิบหมุนนะครับแล้วเดี๋ยวจะซื้อโอเค scatter จะเข้าหรือเปล่า เข้าเปล่า เข้าเลยไหมเอ้าเรียบร้อยครับวายเข้า อืม ผักกาดมาผักกาด อืมผักกาดเข้าเรียบร้อยเรียบร้อยผักกาดเข้า scatter เข้าด้วยเรียบร้อยครับเป็นไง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 สิบมา ขอสิบหน่อย จะได้วายอืม เรียบร้อยครับจบไปที่เจ็ดสิบเก้านะคะแต่ว่า scatter เข้าอีกแล้วมาดูกันว่าจะปิดจบไปที่เท่าไหร่ รอบนี้ bet กับ bet สิบบาทนะฮะ ไปครับ ไปต่อตกใจเมื่อกี้เสียงนาฬิกาปลุก ไปครับไปครับมามามาเข้าอีกเป้า อย่าบอกนะว่าว่าวอะรอบเนี้ย ว่าวหรือเปล่า อืมอืม อืม อืมไม่เข้าเลย สิบมาอืมสิบไม่เข้า ทำไมไม่เข้าวะ พลาดพลาดมันพลาดเจมาอืม ยังไม่ทันได้ขอเลยทำไมรีบจัง โอเคไปไปมามาขออีกปังๆเออนั่นแหละนั่นแหละมาอีก อืม ไม่ได้นิดเดียวขาดไปนิดเดียว ถ้าเมื่อกี้นี้นะได้เข้าอีกนะจบเลย มาขอแบบตานั้นเอ้า scatter เข้าอีกแล้วเรียบร้อยครับ เข้าบ่อยจัง เข้าบ่อยแต่ว่าวก็ไม่เอานะเข้าบ่อยแต่ขอปังๆได้ไหมมาสิ สักหนึ่งแมตช์ มาเออเออได้วายสองตัวเป็นไงเล่าเออมามามาอีก ได้อยู่แล้วมันได้อยู่แล้วชมพู่มา ชมพู่สั่งได้สั่งได้เป็นไงเป็นไงเออนั่นแหละมาอีกสิบมาคิงมาก็ได้ อืมนิดเดียว นิดเดียว ขอไม่ว่าวนะรอบเนี้ย ขอไม่ว่าวนะมามามาอีกมา อืมมะเขือ โอ้มะเขือไม่เข้าวะ มาขออีกขออีกเอมามะเขือก็ได้อะไรก็ได้ ยังทำยังไม่ทันพูดจบเลย มาอีกขออีกหน่อยครับขออีกหน่อยครับมาอย่าว่าวดิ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  อย่าว่าวดิมะเขือเปาะเข้าเรียบร้อยครับมะเขือเข้ายังไงต่อ ไม่ได้ โอเค รอบนี้เข้าเข้าฟรีนะฮะได้มาสี่ร้อยสามสิบสี่ไปต่อครับ เอาเรียบร้อยเข้าสองตาติด scatter เข้าสองตาติดยังไงรอบนี้จะว่าวเหมือนรอบที่แล้วเปล่ามาสิ มาขอหน่อย สักหน่อยก็ยังดี ต่ำๆห้าร้อยนะรอบเนี้ย เอาเรียบร้อยครับได้สิบ king มาไหม king มาเรียบร้อยเรียบร้อยเป็นไงขออืม มาอีกสีเออนั่นแหละวายเข้าสองตัวยังไงก็ได้แน่ๆชัวชัวยังไงก็ได้แน่ๆชัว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 อยู่แล้ว กล้วยมา กล้วยมา ถ้ากล้วยเข้านะทุกคนเมื่อกี้คือได้เลยแน่ๆมามา อย่าว่าวดิขอห้าร้อยต่ำๆรอบเนี้ยห้าร้อยต่ำๆได้เปล่า ความหวังห้าร้อยจะมาหรือเปล่าสิบมา ครั้งสุดท้าย เออขอหน่อยปังๆหน่อยอืมเอเข้าเรียบร้อย ผักกาดมาคิงเข้าแทนผักกาดมะเขือยังไงอืมกล้วยมากล้วยก็ได้ ขอกล้วยขอกล้วยได้ไหม กล้วยเข้าครับเรียบร้อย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 เป็นไงโอ้โหไม่ได้ใช้วาย เรียบร้อยครับรอบนี้ไม่ได้กล้วยแต่เราได้มาพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนะฮะ ไปไปไปเป็นไงได้มาพันหนึ่งร้อยได้รวมทั้งหมดพันสี่ร้อยสามสิบแปดไปต่อครับ เออเออครั้งสุดท้ายเป็นไงมามาขอปังปังขอปังปังนั่นแหละนั่นแหละอือไม่ได้กล้วยขอใหม่ขออือ รอบนี้รอบนี้ได้มาพันหนึ่งร้อยหกสิบหกนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองซื้อ free spin กันดูนะฮะ สำหรับ bet สิบบาท แอดบอกแล้วนะว่าจะซื้อห้า ห้าแล้วซื้อสิบแล้วซื้อห้าแล้วซื้อสิบแล้วซื้อนะ เดี๋ยวมาลองดูว่าเดี๋ยวจะปิดจบที่รอบนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าทำกำไรไว้ได้ที่เท่าไหร่ฮะ ไปครับมา มาเร็วๆวัยรุ่นใจร้อน เออเออ มะเขือมะเขือไม่เข้า มายังไง ยังไงอือหือกล้วยเสียดายกล้วยเสียดายกล้วยนะเสียดายกล้วยมาเออ ยังไงเข้าเปล่า ไม่เข้าวะ ไปต่อดิขอปังๆหน่อยได้ไหมขอปังๆหน่อยได้ไหมเจเข้าไม่เข้าอีกแล้ว ไม่เข้าอีกแล้วมาขออีกหน่อย มามามา ตัวกลางเมื่อกี้ถึงกับสูดปาก มันไส้วะทำไมไม่เข้าสักทีวะทำไมไม่เข้ามาดิมาดิเออนั่นแหละเออเออขออีกหน่อย มามาครั้งสุดท้ายไม่เข้า ปิดจบมาที่ สองพันห้าร้อยสิบสี่ บาทนะฮะ โอเคครับสำหรับเกมมหัศจรรย์แม่น้ำไทย จาก ค่าย พี จี นะฮะก็เป็นเกมที่น่าเล่นเพราะว่าแอดลองแอดลองใช้สูตรที่เป็นสูตร ห้าหมุนเราซื้อสิบหมุนเราซื้อนะฮะก็อย่างที่เห็นนะครับก็ทำกำไรมาได้ที่ เจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบเก้า บาทนะฮะจากทุนที่ห้าร้อยถ้าใครสนใจก็ตามไปเล่นนะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจและกดกระดิ่งปิ๊งๆเพื่อรับ ชมคลิปใหม่ๆที่แอดจะทำให้ชมกันด้วยนะฮะเดี๋ยวแอดจะมาเล่นดูให้ดูใหม่นะฮะบ๊ายบายวันนี้ไปแล้ว